สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับไปกับ Quasar X and Earth Event วันนี้ก็อีเวนต์ดีๆที่เราได้ลงมือทำไปวันนี้ก็คือการตัดต้นไม้ทำความสะอาดบ้านนะครับ พื้นที่ดูสินี่คือรั้วบ้านของเพื่อนบ้านอีกฝั่งหนึ่งนะ ถัดไปทางนู้นก็คือถนนนะครับ นั่นคือถนนริมบ้านนะคือต้นไม้พวกนี้เราจะได้ตัด ค่อยๆทยอยตัดนะ ไม่สามารถจะตัดออกทีเดียวได้หมดนะครับ ค่อยๆทยอยตัดออก ก็มีต้นสูงมากเลยนะตรงนู้นตรงนู้นประมาณสิบ สิบเมตรนะฮะ เราก็ค่อยๆตัดลงมานะครับ ไม่รู้ว่าเราจะตัดได้ไหมต้นนี้ หรืออาจจะต้องจ้างนะฮะ แล้วก็ถัดไปทางนู้น คิดว่าต้นนี้เราจะเก็บไว้นะ แต่ว่าส่วนต้นตัวนู้นนะขาวๆเราก็จะตัดออกนะ แต่ตอนไหนนะ ค่อยๆตัดออกนะครับ แล้วก็ต้นนู้นก็อาจจะช้าหน่อยนะครับ แล้วก็เนี่ยลูกชายมาช่วยงานนะครับ นี่ได้เจ้านี้มาช่วยตัดต้นไม้ใหญ่วันนี้นะครับ แล้วก็อีกต้นนี้ก็คงต้องจ้างรถยนต์มาตัดออกนะครับ เราต้องมีอีกประมาณ สองพันห้าร้อย ยูโรน่าจะมีนะฮะ เพราะว่าการทำงานของที่นี่ก็ไม่ถูกนะฮะ สองพันห้าร้อย ยูโรนี่ก็ถือว่าแพงนะฮะ <laughs> แพงนะฮะ เงินไทยก็แสนกว่าแล้วนะ เกือบแสนเนาะใช่ไหมเกือบแสน
ฮะ
สองพันห้าร้อย สองพันห้าร้อย ยูโรนี่เงินไทยนี้ก็เกือบแสนนะ
หกหมื่นเจ็ดหมื่นได้
เกือบแสนนะ
เจ็ดหมื่นเจ็ดหมื่นกว่า
เนี่ย อืม เนี่ยเราต้องจัดจัดการนะ ก็ต้นนู้นด้วยนะ นั่นต้นไม้ของเราเนี่ย หน้าบ้านเลยนะ ต้องต้นนู้นนะ ทั้งหมดก็ถ้าจะเอาออกก็หนึ่ง สอง สาม แล้วก็สี่นะฮะ สี่ต้น ต้นที่ห้านี่ก็ถัดกันไปเล็กๆนะฮะ นั่นอ่ะ เป็นเห็นกิ่งๆอยู่นะครับ ก็คงจะได้ตัดออกไปบ้างนะทางนู้น นี่ก็นี่คือบรรยากาศโดยรอบแล้วที่เราได้ทำความสะอาดมานะ วันนี้ก็เลิกงานกลับมาตอนเย็นก็ยังไม่กลับบ้าน อ่า บ้านพักคือบ้านเช่าเนี่ย แล้วก็มาทำงานของเราก่อน เพื่อว่าเราก็อยู่แถวนี้นะฮะ ห่างจากที่นี่ประมาณสามกิโลนะ ที่ทำงานหรืออาจจะไม่ถึงนะ ประมาณสองกิโลครึ่งนะครับ แล้วก็วันนี้เราก็ได้เข้ามาจัดการ ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามาติดตามรับชม แล้วก็เราก็จะอัปเกรดอัปเดตอะไรดีๆให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับสำหรับวันนี้ Quasar X แล้วก็อนุชา อ่า ติดตามช่องนะ
First in Finland
อ่า ช่องอะไรของคุณอ่ะ
First in Finland.
อ่า First in Finland นะครับ อย่าลืมเข้าไปติดตาม First in Finland นะฮะ ติดตาม อ่า อัปเดตบ้าน อ่า ทาง First อ่า in Finland ได้นะ แล้วก็ทางช่องของผม Quasar X นะฮะ and Earth Event นะ ได้เลยนะครับ ขอบคุณที่เข้ามาติดตามและขอบคุณทุกคนที่ยังติดตามนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย